มื้อนี้ก็คือเก่านะคะ เมนูน้ำพริกลวกผัก กินยามใดก็บ่เคยเบื่อ น้ำพริกมื้อนี้จะเป็นน้ำพริกปลาทูสูตรอีสานบ้านเฮานะคะ กินกับลวกผักหลายๆ ข้าวสวยฮ้อนๆ ถืกกันหลายค่ะ เฮาสิเข้าครัวไปเฮ็ดน้ำพริกนะคะ เดี๋ยวเฮาไปเข้าสวนเก็บผักซะก่อน ตรงนี้จะเรียกว่าดอกขจรนะคะ บ้านสาวหล้าเอิ้นว่าดอกผักจิก ได้ทั้งยอดทั้งดอกแล้วก็หมากของมันนะคะ เวลาเอาไปกินเนี่ย ลวกสุกก่อนนะคะทุกคน กินกับส้มตำก็แซ่บ กินกับน้ำพริกแบบนี้นะคะ ถืกกันหลายเลยค่ะ จะเก็บเอาดอกของเขานะคะ เป็นช่อแบบนี้เลยค่ะทุกคน มีกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ตามช่อดอกนี่ก็จะมีมดมาตอมเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เอาไปล้างน้ำนะคะทุกคน เอาไปลวกกินกับป่น บางคนก็สิเอาไปใส่ต้มจืดนะคะ หรือจะเอาไปผัดใส่น้ำมันหอยกินกับน้ำพริกกะปิแบบนั้นก็แซ่บค่ะ ดอกขจรมาแล้วนะคะ ก็ล้างน้ำให้สะอาด ตามด้วยชะอมนะคะ แล้วก็จะมียอดผักไท ยอดผักไทก็คือยอดมะระนะคะ เอาไปใส่แกงอ่อมก็แซ่บ หรือจะเอามากินกับน้ำพริกแบบนี้นะคะ ก็ถืกกันหลายค่ะ นั่นแล้วนะคะ สาวหล้าจะตั้งหม้อเอาไว้ก่อน ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ ต้มปลาทูของเฮาให้มันสุกก่อน ใส่ปลาทูลงไปสองโต ปิดฝาเอาไว้นะคะ แป๊บเดียวก็สุกนะคะ เพราะว่าปลาทูเขานึ่งมาแล้ว ต้มเสร็จแล้วก็เอาพักเอาไว้ให้มันเย็นนะคะ ในระหว่างนั้นเดี๋ยวเฮาไปคั่วบักพริกแดง พริกเขียว พริกจินดานะคะ ความเผ็ดตามชอบได้เลยค่ะ ใส่หอมแดง กระเทียม คั่วทุกอย่างให้สุกนะคะ ในระหว่างที่เฮาคั่ว เติมน้ำเปล่าลงไปนำ มันจะได้คั่วสุกนิ่มไวๆนะคะ คั่วพริกหอมแดงเสร็จแล้วนะคะ นำทุกอย่างมาใส่ครก เสร็จแล้วก็ตำทุกอย่างรวมกันให้ละเอียดนะคะ เวลาตำพริกสาวหล้าจะใส่ผงนัวลงไปในขั้นตอนนี้เลยนะคะ ใส่ผงนัวลงไปเพื่อว่าให้มันแหลกไวนะคะ หลังจากนั้นก็ตำรวมกันแบบนี้เลยค่ะ ใส่เนื้อปลาทูที่เฮาต้มเอาไว้ แกะเอาก้างออกนะคะ คลุกคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็จะได้เนื้อปลาทูแบบนี้ ปรุงรสได้เลยนะคะ จะใส่น้ำต้มสุกลงไปนะคะ น้ำต้มสุกนี่เฮาเอามาจากน้ำที่เฮาเอาไว้ต้มปลาทูนะคะ ใส่ลงไป ความข้นความเหลวเอาตามใจมักเลยค่ะ เติมน้ำปลาร้าและก็น้ำปลาน้อยหนึ่งนะคะ กะกะเอานะคะทุกคน อย่าใส่หลายเดี๋ยวมันสิเค็ม อย่างรวมกันลงไปแล้วนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ซิมเบิ่งนะคะ น้ำพริกปลาทูสูตรอีสานบ้านเฮานะคะ หอมน้ำปลาร้า ผู้ใดมักบักนาวบีบบักนาวลงไปก็ได้นะคะ พริกปลาทูเสร็จแล้วสาวหล้าก็จะมาลวกผัก เป็นผักกระจรที่เฮาเก็บมาก่อนหน้านี้ค่ะ หม้อเดือดใส่ผักลงไปนะคะ ต้มพอให้เขาสุก หลังจากนั้นก็จัดลงไปในถาด ต่อไปก็จะเป็นชะอมนะคะ ลวกให้มันสุกค่ะ หลังจากนั้นจัดลงไปในถาดค่ะ ผักต่อไปก็จะเป็นมะระขี้นกนะคะ และก็จะมีหมากกระถินอ่อน ผักริมรั้วบ่ได้ซื้อได้ขายนะคะทุกคน เก็บเอามาจากสวนใหม่ๆนะคะ กินกับน้ำพริกบอกเลยว่าแซ่บหลาย เมนูต่อไปก็จะเป็นคอหมูย่างนะคะ หมักหมูด้วยซอสหอย ผงปรุงรส ชูรส น้ำตาลนะคะ ซอสหอยนางรม แล้วก็ตามด้วยพริกไทยป่น ใส่กระเทียมลงไปจักหน้อยหนึ่งนะคะ ล้างมือให้สะอาดแล้วก็ขยำทุกอย่างรวมกัน เอาไว้จัก 20 นาทีนะคะ ให้มันเข้าเนื้อ หลังจากนั้นก็เอาไปย่างนะคะ จะอบเอาแบบนี้เลยนะคะ สะดวกสบาย บ่ต้องไปคอยพลิกคอยย่างค่ะ เมนูนี้นะคะ จะกินกับข้าวเหนียวนี่บอกเลยว่าแซ่บหลาย น้ำพริกปลาทูของเฮาก็เสร็จแล้วนะคะ ตักลงถ้วยลงบ่วงไปเลยค่ะ ขุ่นอุ้ยตุ้ยเป็นตาแซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวก็ได้นะคะ ข้าวสวยก็ถืกกันอีหลีค่ะ สาวหล้าเวลาเฮ็ดน้ำพริกแบบนี้นะคะ เจริญอาหารอีหลีค่ะ ข้าวสวยนี่เบิดไปตั้งสองสามจานเลยนะคะ กินข้าวกับน้ำพริกลวกผักมันสิจ่อยบ่แม่นเด้อค่ะทุกคน กินแบบนี้แฮ่งตาเจริญอาหาร คอหมูย่างของเฮาตอนนี้นะคะ สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่งกลิ่นหอมมากๆเลย หั่นเป็นชิ้นน้อยๆนะคะ แล้วก็เอาไปเทใส่จานไว้ ช่วงนี้สาวหล้าบ่ค่อยมีเวลาตัดคลิปให้ทุกคนเบิ่งนะคะ อย่าเพิ่งถิ่มอย่าเพิ่งปาไปใด อยู่นำกันโดนๆซะก่อน คลิปนี้สาวหล้าก็ขอตัวทุกคนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ น้ำพริกปลาทูคอหมูย่างตอนนี้เป็นตาแซ่บอีหลีค่ะทุกคน มาเด้อค่ะ กินข้าวนำกันจ้า